สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับเจ็ดนะคะ กับครูแอ๋มธนพรจันดวงค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดที่ สิบสี่จุดสี่ นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ถึงหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่าวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดที่ สิบสี่จุดสี่ นะคะ สถานการณ์ในการลบตอนที่สองนะคะ เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ของเรานะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แบบฝึกหัดที่ สิบสี่จุดสี่ ค่ะ ข้อหนึ่งค่ะ เติมตัวเลขแสดงจำนวน เขาบอกว่าใบบัวเก็บไข่เป็ด ยี่สิบ ฟอง เอาไปทำไข่เค็ม หก ฟองใบบัวจะเหลือไข่เป็ดที่ยังไม่ได้ทำไข่เค็มนะคะ อยู่กี่ฟองนะคะ วิธีการก็ทำไงคะ เราก็จะเอาไข่เป็ดที่เราเก็บได้ทั้งหมดก็คือ ยี่สิบ ฟองนะคะ แล้วคราวนี้ลบออกด้วยไข่เป็ดที่นำไปทำไข่เค็มก็คือ หก ฟองนะคะ ยี่สิบ ลบหก เหลือเท่าไหร่คะลูก ลองคิดในใจนะคะ ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณครูไม่พาตั้งลบ เด็กๆจะคิดได้ไหมนะคะ ก็คือ วิธีการคิดก็คือแยกออก ยี่สิบ เราก็จะแยกออกเป็น สิบ สิบ แล้วก็เอาสิบมาลบหก อ่ะ ยกนิ้วหนูขึ้นมา สิบ นิ้ว แล้วเอาออกไป หก นิ้ว เหลืออยู่เท่าไหร่คะ เหลืออยู่ สี่ กับอีก สิบ เดิมก็จะกลายเป็น สิบสี่ ฟองนั่นเองนะคะ นี่คือเราลองคิดวิธีการแยกคิดในใจนะคะ คราวนี้เรารู้แล้วว่าใบบัวเก็บไข่เป็ดมา ยี่สิบ ฟอง เอาไปทำไข่เค็ม หก ฟอง ก็จะเหลือไข่เป็ดที่ยังไม่เป็นไข่เค็มนะคะ หรือเป็นไข่เป็ดสดอยู่ สิบสี่ ฟองนั่นเองนะคะ เรามาดูในตัวอย่างต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างต่อไปก็คือ ต้นกล้าเก็บไข่เป็ดได้ ยี่สิบเอ็ด ฟอง แก้วตาเก็บไข่เป็ดได้ สิบ ฟอง ต้นกล้าเก็บไข่เป็ดได้มากกว่าแก้วตาอยู่กี่ฟอง วิธีการก็คือเอาไข่เป็ดที่ต้นกล้าเก็บได้คือ ยี่สิบเอ็ด ฟองนะคะ มาลบออกจากไข่เป็ดที่แก้วตาเก็บได้ก็คือ สิบ สิบ ฟองนะคะ จะเหลือไข่เป็ดอยู่กี่ฟอง วิธีการอ่าลองดูนะคะ คุณครูใช้วิธีการแยกนะคะ ยี่สิบเอ็ด เราแยกออกเป็นอะไรคะ สิบเอ็ด กับ สิบ ใช่ไหมคะอ่าจำได้ไหมคุณครูเปลี่ยนวิธีการที่จะไม่ตั้งลบนะคะ คราวนี้แล้วแก้วตาเขามีอยู่เท่าไหร่ มีอยู่ สิบ เราก็นำ สิบ นี้มาทำไมคะ ลบออกจากกัน แสดงว่าจะเหลืออยู่เท่าไหร่คะ เหลืออยู่ สิบเอ็ด ฟอง เหลืออยู่ สิบเอ็ด ฟอง เพราะฉะนั้นแก้วตาก็จะมีไข่เป็ดน้อยกว่าต้นกล้าอยู่ สิบเอ็ด ฟอง หรือต้นกล้าจะมีไข่เป็ดมากกว่าแก้วตาอยู่ สิบเอ็ด ฟอง ถ้าเราไม่ใช้วิธีการนี้ เราใช้วิธีการที่เราคุ้นเคยเป็นวิธีการตั้งลบลองดูนะคะว่าเขาจะเท่ากันหรือเปล่านะ คุณครูจะลองทำตรงนี้นะคะ ยี่สิบเอ็ด ลบ สิบเอ็ด หนึ่งลบหนึ่งหมดไป สองลบหนึ่งเหลือ สิบ เห็นไหมคะ คำตอบเท่ากันเลยค่ะ โอ้คุณครูผิดเองเพราะว่าอะไรคะเราคือสิบฟองไม่ใช่สิบเอ็ดฟองขอโทษนะคะลูกขอโทษค่ะเราจะต้องเป็นอะไรคะสิบใช่ไหมคะอ่าคำตอบก็คือสิบเอ็ดก็คือจะคำตอบเท่ากันนะคะจากที่เราแยกกับที่เราตั้งลบเอาที่หนูถนัดนะคะลูกว่าหนูถนัดอันไหนนะแต่ทั้งหมดนี้ต้องทำในไหนคะในกระดาษเศษนะคะห้ามมาเขียนลงในแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดเราจะเขียนแค่คำตอบเท่านั้นนะคะเรามาไปกันต่อในข้อถัดไปตัวอย่างที่สามของเราครูใส่ไข่ไว้ในตู้ฟักไข่ สี่สิบห้าฟองไข่ฟักออกมาเป็นลูกไก่ ยี่สิบสาม ตัวเหลือไข่ที่ตู้ฟักไข่ที่ยังไม่ฟักอยู่กี่ฟองนั่นเองนะคะเราก็เริ่มจากอะไรคะไข่ที่เรานำไปใส่ตู้ฟักใช่ไหมคะก็คือ สี่สิบห้า ฟองเสร็จแล้วเขาก็ฟักออกมาเป็นตัว ยี่สิบสาม ตัวจะเหลือไข่ที่ยังไม่ฟักอยู่กี่ตัวทำยังไงคะลูกเอา สี่สิบห้า ตั้งลบด้วย ยี่สิบสาม ห้าลบสามเหลือสอง สี่ลบสองเหลือสองแสดงว่าก็จะเหลือไข่ที่ยังไม่ได้ฟักอยู่ ยี่สิบสอง ฟองค่ะเหลือไข่ที่ยังไม่ได้ฟักอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสอง ฟองนะคะเราไปต่อกันในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เลยค่ะลูกข้อสองเขาบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนแม่เก็บผักกาดได้ สิบหก กิโลกรัมแม่เก็บผักกาดได้มากกว่าขุนอยู่ เจ็ด กิโลกรัมเขาเนี่ยเขาต้องการทราบว่าขุนเก็บผักกาดได้กี่กิโลกรัมนั่นเองทำไงคะก็เอาผักกาดของแม่เป็นไงคะมาตั้งก็คือแม่เก็บได้เท่าไหร่ สิบหก กิโลค่ะ สิบหก กิโลกรัมแล้วแม่เนี่ยเก็บได้มากกว่าขุนอยู่ เจ็ด กิโลกรัมเพราะฉะนั้นเราก็เอาจำนวนที่แม่เก็บได้มากกว่ามาลบออกนะคะก็คือเป็นอะไร สิบหก ตั้งลบด้วยเท่าไหร่คะลูกลบด้วยเจ็ด หกลบเจ็ดได้ไหมลบไม่ได้ค่ะเราก็ต้องไปยืมอันนี้ก็กลายเป็นศูนย์ สิบหกลบเจ็ดเหลือเท่าไหร่ สิบหกลบเจ็ดเหลืออยู่ เก้า กิโลกรัมนั่นเองนะคะแสดงว่าขุนเก็บได้เท่าไหร่ลูกเก็บผักกาดได้ เก้า กิโลกรัมค่ะแบบนี้นะคะอ่ะเราไปดูตัวอย่างข้อต่อไปกันเลยตัวอย่างตัวอย่างต่อไปก็คือพ่อปลูกแตงได้พ่อปลูกแตงไว้ ห้าสิบ ต้นปลูกแตงกวาเนี่ยนะคะได้มากกว่ามะเขือเทศ สิบแปด ต้นพ่อปลูกแตงกวาไว้ ห้าสิบ ต้นอันฝั่งนี้น่าจะเป็นแตงกวานะแต่ว่าต้นมันเป็นแปลกๆเนาะคุณครูว่าแตงมันเป็นเถาไงคุณก็เลยงงอันนี้คือน่าจะเป็นแตงกวาอันนี้ฝั่งนี้นะคะห้าสิบเป็นแตงกวาแต่ปลูกมะเขือเทศเนี่ยก็คือน้อยกว่าแตงกวาอยู่ สิบแปด ต้นมะเขือเทศจะปลูกได้เท่าไหร่อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ของเขานะคะเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆเอามาเขียนเด็กๆก็ต้องเขียนยังไงคะเขียนอะไรก่อนเขียนแตงกวาก่อนก็คือห้าสิบและลบออกด้วยจำนวนอะไรจำนวนที่บอกว่าปลูกมะเขือเทศ ใช่ไหมคะน้อยกว่าหรือเอ่อใช่น้อยกว่าหรือบอกว่าปลูกแตงกวามากกว่านั่นเองนะคะก็คือสิบแปดนะคะมาลบออกก็จะกลายเป็นอะไรคะเอาห้าสิบตังค์ลบด้วยสิบแปดนะคะลบด้วยสิบแปด ศูนย์ลบแปดไม่ได้ก็ต้องไปกระจายที่ห้ามากลายเป็นสี่แล้วก็ให้เขายืมมาสิบนะคะสิบลบแปดเหลืออยู่สอง สี่ลบหนึ่งเหลืออยู่สามเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณพ่อปลูกมะเขือเทศอยู่สามสิบสองต้นค่ะปลูกมะเขือเทศอยู่สามสิบสองต้นนะคะ อ่าคุณครูจะไปต่อในหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบหกค่ะหน้าที่เด็กๆจะต้องได้ทำเองแล้วนะคะก็คือให้เด็กๆเติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบให้ถูกต้อง
โอ้ฉันไม่เคยไหน
ยกตัวอย่าง แม่ห่อขนมกล้วยได้กี่ห่ออ่ะสมมติคุณแม่ห่อเก่งมากคุณแม่ห่อได้ห้าสิบห่อคุณครูเอามาจากแตงกวาตะกี้นี้เลยนะคะห้าสิบห่อ ห่อขนมกล้วยได้มากกว่าห่อขนมฟักทองอยู่สิบแปดห่อ แม่ห่อขนมฟักทองได้กี่ห่อทำยังไงคะลูกก็เอาห้าสิบตั้งลบด้วยสิบแปดคำตอบเมื่อกี้แตงกวา มากกว่ามะเขือเทศสิบแปดต้นก็คือแตงกวา เออมะเขือเทศมีทั้งหมดกี่ต้นก็คือสามสิบสองต้นอันนี้เหมือนกันเลยค่ะครับตอบเดียวกันก็คือสามสิบสองห่อเพราะคุณครูใช้ตัวเลขเดียวกัน เด็กๆสามารถใช้ตัวเลขเทียบเคียงเหมือนคุณครูได้หรือคิดเองได้สมมุติว่าหนูคิดว่าหนูห่อขนมกล้วยได้ยี่สิบห่อ ห่อขนมกล้วยได้มากกว่าขนมฟักทองอยู่ สักห้าห่ออย่างเงี้ยหนูห่อขนมฟักทองได้กี่ห่อหนูก็เอามาเทียบเคียงใช่ไหมคะเราก็เอามาเติมของเราเป็นคำตอบที่เราหาเองและตัวเลขที่เราเลือกเองนะคะคราวนี้เรามาดูในข้อถัดไปก็คือพ่อหนัก กี่กิโลกรัม พ่อหนักกว่าวิวกี่กิโลกรัมพ่อต้องหนักมากกว่าลูกกี่กิโลกรัมคิดได้นะคะอย่างเช่นสมมติว่าพ่อหนักสักหกสิบกิโลนักเรียนจะบอกว่าพ่อหนักยี่สิบนะลูกเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้ค่ะเพราะว่าพ่อเป็นยังไงคะเป็นผู้ใหญ่แล้วนะผู้ใหญ่จะไม่หนักต่ำกว่าสี่สิบนะคะเพราะถ้าต่ำกว่าสี่สิบแปลว่าผู้ใหญ่ผอมมากแล้วก็ไม่น่าจะมีแรงเดินแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นอ่ะพ่อหนักสักประมาณ หกสิบอ่ะส่วนพ่อจะหนักมากกว่าวิวเท่าไหร่ต้องคิดดูว่าวิวอายุประมาณเท่าไหร่ถ้าสมมติวิวอายุประมาณนักเรียนก็หนักสักประมาณยี่สิบหรือยี่สิบกว่าอย่างนี้ได้นะคะนักเรียนลองทำดูนะคะก็จะเป็นน้ำหนักพ่อลบด้วยน้ำหนักที่มากกว่าวิวแล้วก็จะได้รู้ว่าวิวหนักเท่าไหร่นั่นเองนะคะก็คือมีตัวเลขมา เท่าไหร่ แล้วก็ได้คำตอบนั่นเองนะคะ เหมือนที่เราเคยทำทุกครั้งที่ผ่านมาให้หนูเลือกตัวเลขเอง และในข้อสุดท้ายในหน้านี้ก็คือ ขุนมีหนังสือกี่เล่ม ต้นกล้ามีหนังสือน้อยกว่าขุนกี่เล่ม เพราะฉะนั้นต้นกล้าจะมีหนังสือนิทานเนี่ยกี่เล่มนะคะ สมมุติว่าคุณมีหนังสือนิทานอยู่ สามสิบ เล่ม ต้นกล้ามีหนังสือนิทานน้อยกว่าขุนอยู่ สิบห้า เล่ม ต้นกล้าจะมีหนังสือนิทานอยู่เท่าไหร่ก็คือเอา สามสิบ ตั้งลบด้วย สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่นะคะ จะเป็นคำตอบแบบนี้นะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆได้ลองทำในหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก นะคะ ลงมือทำได้เลยค่ะลูก ค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาถามคุณครูได้นะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ